กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มาพบกับรถกระบะสำหรับการใช้งานเข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะคะ ทนทานแข็งแกร่งค่ะ สีไม่สวยนะคะ เน้นตามสภาพเลยค่ะ ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถ Toyota Mighty X ปี เก้าเจ็ด นะคะ หน้าโป่ง หลังแท้ เครื่องดีพวงมาลัย power นะคะ แต่สีไม่สวยค่ะ ภาษีก็ขาดนะคะ ขาดประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ ยังต่อได้นะคะ ยังขาดไม่เกิน ไว้เข้าไร่เข้าสวนได้ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่หลังโลตัสหัวทะเลค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เน้นตามสภาพนะคะท่าน เอาไปใช้งานขับขี่วิ่งได้ต่อภาษีหน่อยเพื่อความสบายใจนะคะ แอดใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ